สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับการรีวิวรถมือสองของเต็นท์เฮียกุย โดยผมนะฮะเฮียกุย วันนี้ จะมาแนะนำรถ ไซส์เล็กนะครับ เป็นรถแนวออฟโรดซะด้วย ซึ่งหาดูได้ ไม่บ่อยนักนะฮะตามท้องถนน เป็นรถที่มีความลงตัวนะฮะแล้วก็ คล่องตัว อเนกประสงค์นะฮะสำหรับชีวิตในเมืองก็ดี หรือจะใช้ ออกเดินทาง แบบไลฟ์สไตล์ สำหรับคนยุคใหม่ ก็เหมาะ นะฮะ คันนี้คือ Daihatsu terios นะครับ เป็น รถ สไตล์แบบมินิเล็กๆนะฮะแล้วก็มีรูปโฉมที่น่ารักนะแล้วก็ มีความเป็น ออฟโรดในตัว เพราะว่าคันนี้ ขับเคลื่อน4ล้อ นะฮะ รูปทรงรูปโฉมเนี่ย เน้นแนว คล้ายๆนะฮะคล้ายๆกับเกียร์ Sportec แต่เล็กกว่าขนาดย่อส่วนลงมานะฮะน่ารักน่ารัก นะครับเป็นรถที่ทาง ไดฮัทสุ นำเข้ามานะฮะทั้งคัน นะครับ ไดฮัทสุนำเข้ามาทั้งคันเลยคันนี้ นะครับแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ย รุ่นนี้เนี่ย ลิขสิทธิ์ของมันถูก ให้ทาง มาเลเซียนะฮะ นำไปผลิตเป็นยี่ห้อ เปโรดัว นะครับในรุ่นนี้เลยฮะตรงรุ่นกันเลยนะฮะ อะไหล่เกือบเรียกว่าทุกชิ้นเลยล่ะนะฮะ ในรุ่นนี้เขาเรียกรุ่น คิมเบอร่าเปโรดัวคิมเบอร่า นะ วิ่งกันตามท้องถนนใน กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย หนาแน่นไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไหล่มือสองอะไหล่แท้ อยู่ติดกับประเทศเราเลยฮะประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เอง มาเลเซียนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีอะไรเยอะนะฮะเยอะแยะเลยนะครับสั่งทาง ออนไลน์ก็ได้นะ ทีนี้ ลักษณะของรถเนี่ยเป็นรถปี 97 นะฮะ แล้วก็โฉมนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1,300 ซีซีหัวฉีด นะครับความอเนกประสงค์ของมันก็คือเป็นรถ 5 ประตู นะครับแล้วก็ขนาดไซส์มินิเล็กๆออฟโรดน่ารักน่ารักนะครับ โอเค คร่าวๆ เดี๋ยว ไป test เจ้า Daihatsu terios นะมินิ 4 wheel นะเกียร์ธรรมดานะฮะเป็น 4 wheel แบบกดปุ่ม สตาร์ทเครื่อง แน่เครื่องหัวฉีด 1,300 ซีซีเบนซิน ไม่ต้องไปติดแก๊สเลย ไป test กัน นี่ มาเกียร์2คือมันสามารถจะ ลุยถนนที่เป็นทางออฟโรดได้นะฮะเพราะว่า มันเป็น 4 wheel ได้ด้วย นะครับ เนี่ยขับขี่คล่องตัวในเมืองวงเลี้ยวแคบ น่าใช้เป็นรถที่ไซส์เล็กๆน่ารักน่ารัก ท่านที่เคยชื่นชอบเกียร์ Sportech นะ ทรงกระปุกลุกมนๆนะฮะแล้วมียางอะไหล่หลัง แนวออฟโรด คันนี้ห้ามพลาดเลยฮะ กับ Daihatsu Terios 4 wheel light 4 wheel drive <laughs> ติดภาษาจริง 4 wheel drive ไม่ 4 wheel light 4 wheel drive ขนาดเล็กนะครับเนี่ยฮะ เกียร์ธรรมดา ช่วงล่างนี่โอ้โห ออฟโรดเลยแล้วก็ เวลาเราจะเข้า4 wheel นะฮะเราก็เพียงแค่ กดปุ่มนะฮะอยู่ด้านขวามือของพวงมาลัยเนี่ยฮะกดปุ่ม 4 wheel drive ตึ๊ก มันก็จะ ขับเคลื่อน4ล้อ ตอนนี้เราก็จะลุยไหนลุยนั่นเลย นะ นี่แม่ มียางอะไหล่หลังน่ารักประตูหลังฝาหลังเนี่ยนะฮะเปิด แบบเหมือนเปิดประตูอะ เปิดจากด้านข้างไม่ใช่ยกแบบนี้เปิดด้านข้างกว้างขวางมาก คุณสามารถจะใส่ บรรทุกสัมภาระไปซื้อของตามห้างอะไรที่มันใหญ่ๆนะฮะยัดเข้ามาได้เลย แล้วเบาะหลังเนี่ยนะฮะดึงหมอนรองหัวออกแล้วก็พับ พื้น เรียบ แม่ นี่ ช่วงล่างนี่แน่นๆสมบุกสมบันสบายๆเพราะมันเป็นแนวออฟโรด นี่เกียร์4ประหยัดฮะเครื่อง 1,300 ซีซี แอร์เย็นเจี๊ยบ น่าใช้นะฮะ Daihatsu Terios 4 wheel drive ขนาดเล็กสำหรับ Daihatsu คันนี้นะฮะรถสไตล์ มินิเล็กๆ 4 wheel drive มินิ หายากฮะ กับตัวนี้ในรุ่นนี้ ในบ้านเราก็มีแบบรถประมูลนะรถยึดมาประมูลกรมศุลก็เป็นรถมาเลเซียก็ตัวเดียวกันเลยนะครับยี่ห้อเปโรดัวคิมเบราในรุ่นเขาเรียกรุ่นคิมเบรานะครับเหมือนกัน ทุกชิ้นส่วนเหมือนกันเปลี่ยนกันแค่โลโก้นี่ จากไดฮัทสุมาเป็นตัวยี่ห้อเขา เป็นอะไร เปโรดัวคิมเบรา แต่ตัวนี้คือ Daihatsu terios แท้ทะเบียนแท้ๆ นะครับ ไดฮัทสุประเทศไทยในยุคนู้นนะฮะที่ นำเข้ามาจากญี่ปุ่น คันนี้เป็นรถนำเข้านะครับ นี่ ขับมัน แล้วคล่องตัว นะหายากฮะสภาพนี้ด้วย แล้วทะเบียนแท้ๆอย่างนี้นี่โอ้โห 4 wheel drive นี่ ขับสนุกด้วย ใช้ในเมืองก็ดี อีกนิดนึงคันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วย นี่โอ้เมื่อกี้โยนเต็มๆเลยไม่เป็นไร <laughs> ถนนไม่ดี ไม่เคยติดแก๊สเครื่องเดิมๆแห้งๆเบนซินล้วนๆ นะครับ ใส่แหลกหลังคาหน่อยนะ ดูทรงก็นะฮะจัดทรงให้ดีนะ ใส่แหลกหลังคาหน่อยนะอ้าวแค่นี้ก็หล่อแล้ว แล้วคันนี้ได้แม็กสวยลายคล้ายๆหยดน้ำ นี่เฮียจัดปั่นสีปัดเงาวับวับวิบวับเลย Daihatsu terios นะครับคันนี้เกียร์ธรรมดา 4 wheel drive สำหรับ ท่านที่ ชอบแนวออฟโรดนะ ปั๊บเดียวถึงเต็นท์ละ ขับสนุกจริงๆคล่องตัว นี่ โอเค นะ โอเคนะครับแหม นานๆจะได้ รีวิวรถแนว แปลกๆนะหาได้ยากนะ หาทะเบียนน่ะยากกว่า หาอะไร เพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้ยิ่งตัวนี้เนี่ยมันออนไลน์ฮะประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วยิ่งลูกค้าท่านที่อยู่ ทางภาคใต้นะฮะ คันนี้เหมาะมากเพราะท่านสะดวกอะไรสะดวกเรื่องอะไร สะดวกเรื่อง service ขับข้ามไปเนี่ยไปเปลี่ยนอะไรกลับมาได้เลย บ้านเขานี่วิ่งกันทั่ว มาเลเซียในกัวลาลัมเปอร์นี่รุ่นนี้เขาเรียก เปโรดัว รุ่นคัมเบล่านะฮะจริงๆไม่ต้องบอกหรอกว่าเพราะว่าทาง พี่น้องทางใต้นะท่านทราบดีนะข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยรุ่นนี้เยอะ เปโรดัวคัมเบล่า นะแล้วถนนบ้านเขาบางทีก็ไม่ค่อย จะดีเท่าไหร่นะรุ่นนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ใช้งานได้เยอะแล้วก็อะไหล่เยอะช่วงล่าง เกียร์ไฟท้ายไฟหน้า หรือแม้กระทั่งชุดแต่งสวยๆในรุ่นเปโรดัวเคเบล่าที่บ้านเขานะ เพียบ นะฮะเขามีขายเพียบเลย ขับเข้าไปไปแต่งเสร็จกลับมาหล่อเลย แต่ว่าเราได้อะไรเราได้ทะเบียนประเทศไทย Daihatsu terios นะครับอันนี้คือทะเบียนแท้ถูกต้อง นะครับไม่ใช่เป็นแบบประวัติรถกรมศุลยึดมาแล้วเอามาประมูลออกมาเป็นเปโรดัวคัมเบล่าไม่ใช่นี่คือ Daihatsu terios นำเข้านะครับจาก นำเข้ามาจาก เขาเรียกรถประกอบไม่ใช่รถประกอบเขาเรียกรถนำเข้าแท้นะครับ จากญี่ปุ่นตัวนี้เป๊ะๆนะ ฝากไว้นะฮะ ทบทวนกันอีกนิดนึง ก่อนจะ ปิดรีวิวนะฮะ คันนี้คือ Daihatsu Terios 4 Wheel Drive ขับเคลื่อน4ล้อใช้กดปุ่ม นะฮะสวิตช์ปั๊บมันก็จะเป็นขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ธรรมดา นะมียางอะไหล่หลังภายในเดิมๆเลยเบาะเบอะนี่ลายเขาเลยนะลายผ้าสีสันเดิมเขาทั้งคัน นะแล้วก็ เป็น5ประตู นะ ปี97เครื่อง 1,300 หัวฉีดไม่เคยติดแก๊ส เบาะหลังนี่เอาหมอนหัวออกพับ นะฮะแล้วก็วางสัมภาระได้โอ้โหประตูเปิดด้านข้างแบบบานสวิง ใส่จำนวนของสัมภาระแบบยัด สะดวกสบายนะแล้วก็ไปใส่แหลกหลังคานะฮะลูกค้าหาแหลกหลังคาใส่นิดนึงโอ้โห วิ่งไปไหนนี่มีอะไรที่แบบมีแต่คน มองแหม รถอะไร 4 wheel ด้วยน่ารักน่ารักกระปุกลุก 4 wheel ไซส์มินิ <laughs> กับคันนี้นะฮะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยสวยๆเครื่องเป๊ะๆวิ่งแสนกว่าโล 170,000นะ สภาพเครื่องยังนิ่งหน่อง สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆตัวถังสวย หายากนะฮะหายากตัวรถอะหายาก อะไหล่อะหาง่าย เชื่อเฮียเพราะว่า มันบ้านติดประเทศเรา อะไหล่เขามีทั้งเมือง <coughs> นะไม่ต้องไปข้ามไปเกาะไปญี่ปุ่นมาอันนี้ติดกันเลย นะแล้วมีทั้งอะไหล่มือสองอะไหล่แท้ทั้งนั้นที่มา ชดเชยได้ ไวแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้สั่งออนไลน์ขนาดส่งถึงหน้าบ้านเลยมั้ง <laughs> ขนาดเราสั่ง Shopee หรือ Lazada เนี่ยที่นู่นเขาก็มี Shopee Lazada แต่นี่ สั่งปุ๊บแหมมาส่งถึงหน้าบ้านเลยส่งถึงหน้าอู่เลย แล้วราคาไม่แพงเพราะว่ามันเยอะ ที่บ้านเขาเยอะนะโอเค ฝากไว้นะครับคำนี้ Daihatsu Terios สนใจก็โทรได้เลย กับคันนี้ โอเค เฮียกุยเต็นท์เฮียกุย ประสบการณ์รถมือสองกว่า 20 ปี การันตีคุณภาพ ขอบคุณครับที่รับชมนะฮะอย่าลืมนะฮะกด Subscribe แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็จะได้มีรีวิว รถ แปลกๆรถสวยๆ แบบเน้นนะฮะเดิมๆนะเฮียจะเน้นรถเดิมๆแล้วก็เป็น classic car เพื่อที่จะให้ท่านได้รับชมกันก็ท่านที่รับชมก็ชมกันเพื่อความรู้นิดๆหน่อยๆความบันเทิงนะฮะส่วนท่านที่หารถอยู่แต่ละคันที่รีวิวรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับจากประสบการณ์รถยนต์กว่ามือสองนะฮะกว่า 20 ปี การันตีคุณภาพขอบคุณครับ